คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกเคล็ดลับการทำความสะอาดตัวกรองของเครื่องดูดฝุ่นนะครับ และนี่ก็คือเครื่องดูดฝุ่น Hitachi นะครับ รุ่น CVSH20V นะครับ เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับกำลังไฟ สองพัน วัตต์ เรียกได้ว่าดูดแรงและผมชอบมากๆ เพราะว่ามันทนนะครับ ผมใช้มาประมาณ ห้าหก ปีแล้วครับ ยังไม่พังเลย นี่นะครับ วิธีการดูแลของผม ตัวกรองนะครับ จะมีอยู่ สอง จุด อันนี้คือตัวกรองที่อยู่ทางด้านในนะครับ เป็นแบบนี้ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดตัวกรองออกจากตัวดักเก็บฝุ่นก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำความสะอาดกัน จะมีน็อตอยู่ สาม จุดนะครับ ให้เราถอดน็อตออกมาก่อน และผมจะมาบอกเทคนิคเลยนะครับ ว่าถ้าทำตามนี้นะครับ คุณไม่ต้องไปซื้อตัวกรองใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการล้างตัวกรองที่แบบสะอาดเอี่ยม บอกเลยว่าสะอาดเอี่ยมครับ อ่า ไปหากระป๋องมาใบหนึ่งนะครับ เทคนิคของผมก็คือนี่เลยครับผม น้ำยาล้างคอยแอร์ครับ บอกเลยว่าน้ำยาล้างคอยแอร์ตัวนี้นะครับ ราคาประมาณ สามสิบห้า บาทนะครับ ซื้อใน Shopee Lazada ก็ได้ครับ เอามาเลยครับ บีบแบบสดๆลงไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ คราบสิ่งสกปรกฝุ่นฝังแน่นที่อยู่ในกรองนะครับ มันจะถูกผลักดันออกมาครับ ทุกคน มาดูกันครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ เห็นจุดดำๆไหมครับ นี่แหละครับ ตัวน้ำยาล้างคอยแอร์ตัวนี้นะครับ เวลาใช้ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันเข้มข้นมาก ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้สวมถุงมือนะครับ แต่ผมเนี่ยก็หยิบจับนิดๆหน่อยๆ ระวังระวังนะครับ มันมีความแสบนะครับ เวลาโดนผิวหนัง อ่า พอเราบีบน้ำยาเสร็จแล้วก็เขย่าเช็คเช็คแบบนี้นะครับ ให้น้ำยาเนี่ยมันเข้าไปดันสิ่งสกปรกที่อยู่ในตัวกรองเนี่ยออกมาให้หมดนะครับ อ่า ขวดละ สามสิบห้า บาทเนี่ยเราล้างได้ประมาณ สาม ครั้งมั้งครับ จากนั้นนะครับใช้น้ำเปล่านะครับ ฉีดล้างทำความสะอาดไปเลยครับ เห็นไหมครับ น้ำดำปีเลยนะครับ อันนี้คือเศษฝุ่นนะครับ เศษฝุ่นฝังแน่นนะครับ ที่บอกเลยว่าจะเอาน้ำยาล้างจานหรืออะไรมาล้างเนี่ย มันจะไม่สะอาดครับ แต่ถ้าเจอน้ำยาล้างคอยแอร์ตัวนี้เข้าไปนะครับ เรียบร้อยทีเดียวครับผม ดูฟองนะครับ เรียกได้ว่าน้ำเนี่ยจะดำปิดปีเลยนะครับ โคตรดำเลยเห็นไหมครับทุกคน โคตรดำเลยนะครับ อ่ะ เทออกมาครับ เราจะล้างน้ำเปล่าจนมันสะอาดเอี่ยมเลยนะครับ จนมันสะอาดเอี่ยมเลยนะครับ ฉีดล้างจนกว่าฟองมันจะหมดนะ ฉีดล้างให้จนกว่าฟองมันจะหมดเลยนะครับ ตัวกรองตัวเนี้ยถ้าเราไปหาซื้อเนี่ยตามอินเทอร์เน็ตหรือว่าตามร้านทั่วไปเนี่ย จะค่อนข้างมีราคานะครับ เพราะว่ามันเป็นของแบรนด์นะครับ หรือจะไปหาตัวเทียบมาผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยลองหานะครับ แต่คิดว่าไอ้พวกนี้มันเป็นของมีราคาแน่นอนครับ แล้วเรากับเรามาทำความสะอาดแบบนี้เองเนี่ย ก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าน้ำยาล้างคอยล์แอร์อย่างที่บอกก็คือขวดนึงเนี่ยมันแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้น และถ้าใครใช้เครื่องดูดฝุ่นและมีตัวกรองประมาณตัวนี้นะครับ สามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้ในการล้างตัวกรองแอร์ของคุณผู้ชมได้เลย เออ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนตัวกรองใหม่นะครับ และข้อควรระวังนะครับ ถ้าเราใช้น้ำยาล้างคอยล์แอร์เนี่ย ตัวกรองตรงไหนมันมีน็อตหรืออะไรแบบนี้นะครับ ให้ถอดออกก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำยาล้างคอยล์แอร์มันค่อนข้างที่จะกัดนะครับ อาจจะทำให้น็อตเนี่ยมันเป็นสนิมได้ในคราวต่อไปนะครับ ก็ต้องถอดออกแบบในคลิปนี้ก่อนนะครับ อ่ะ มาดูกันครับ สะอาดหมดจดนะครับ ปกติเนี่ยกรองตัวนี้นะครับ จะมีฝุ่นอัดแน่นเลยนะครับ ถ้าเราแหวกดูเนี่ยฝุ่นมันจะฝังแน่นนะครับ เมื่อทำการล้างเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอาไปตากแดดให้แห้งเลยนะครับ ช่วงเมษาแบบนี้นะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ไว้เพียงแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงก็แห้งกริบแล้วครับ อ่า ก็หลังจากที่แห้งทำความสะอาดอย่างดีแล้วนะครับ บอกเลยว่าแรงดูดของเครื่องดูดฝุ่นนะครับ จะทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพ สามารถดูดฝุ่นได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ่า อ่ะ วิธีการใส่ตรงนี้นะครับ ให้ใส่ด้านบนก่อนนะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ จากนั้นก็ใส่น็อตนะครับ อ่า ถ้าใครใช้เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้นะครับ ก็เอาเทคนิคแล้วก็วิธีนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้ เคล็ดลับเทคนิคอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าผมมีผมก็จะมานำเสนอเพิ่มเติมนะครับ ถ้าชอบก็ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้สร้างสรรค์คลิปดีๆ มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ เอาละครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ